เราจะไปช่วยกันเก็บข้าวนะเก็บข้าวที่จากสวนป่านาบุญ4เรามาตากที่สวนป่านาบุญ1นะแล้วก็เก็บขึ้นยุ้งขึ้นฉางเพราะว่าข้าวมันแห้งแล้วแล้วก็นกกำลังมากินข้าวเราอยู่นะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปเก็บแต่เราต้องรีบไปรีบกลับเพราะว่ามันจะดึกเกินถ้าเราช้าคนเราน้อยมันก็จะต้องใช้เวลานานในการเก็บถ้าคนเราเยอะพอสมควรมันก็จะเก็บได้เร็วกลับได้เร็วนะกะว่าคืนนี้น่าจะกลับมาไม่เกิน6 ทุ่ม <laughs> นะ ถ้าเราไปเร็วมาเร็วก็3 ทุ่มก็น่าจะถึงนะโอเคไปช่วยกันอ้าวพร้อมแล้วขึ้นรถแล้วไปช่วยกัน
หยาดเหงื่อชุ่มไหลอาบร่างอยู่ท่ามกลางป่าคอนกรีตเมืองกรุง ให้หวนคิดถึงท้องทุ่ง นาอาป่าลุง ปู่ย่าตายาย ฝากลูกฝากหลานเอาไว้ พ่อแม่จำใจ เอาแรงไปขาย หวังเงินแม่งานไม่สบาย แต่สิ่งสูญหายข้าเหลือขนา ครอบครัวสลายล่มจม เพราะค่านิยม ลงไหลเงินตรา อยากมีอยากซื้ออยากหา ตามโฆษณา ทุกอย่างในชีวิต ต้องยอมทุกทนเป็นทาสอยู่ใต้อำนาจนายทุนสั่งชี้หมดสิ้น อิสระเสรีทั้งยังเป็นหนี้ท่วมล้นพ้นตัว ว ค่าแรงไม่พอยาใส่ ให้เขาชี้ชัย เหมือนดังควายวัวใช้มือแต่ไม่ใช่หัวจิตใจเมามัววัตถุนิยม กลับคืนมาพลิกฟื้นแผ่นดิน ทำอยู่ทำกินให้ชีวิตรื่นรมพอเพียงเลี้ยงชีพสุขสม สร้างสรรค์สังคม อุดมไมตรี น้ำใจยิ่งใหญ่เหนือเงิน กลับคืนมาเดินเส้นทางความดี หยาดเหงื่อที่เราเคยพลีเป็นทาสกระดุมพี เอากลับคืนมา ทั้งโถมทุ่มเทลงดิน พลิกฟื้นแผ่นดิน ชีวิต ยายตา ต่อแต่นี้ชีวิตของข้า ขอพลีบูชาเป็นทาสแผ่นดิน ครอบครัวสลายลมโจมเพราะค่านิยม ลงไหลเงินตรา อยากมีอยากซื้ออยากหา ตามข้อ ษณา ทุกอย่างในชีวิต ต้อง ยอมทุกทนเป็นทาสอยู่ใต้ อำนาจนายทุนสั่งชี้หมดสิ้น อิสระเสรีทั้งยังเป็นหนี้ ท่วมล้นพ้นตัว ค่าแรงไม่พอยาใส่ ให้เขาชี้ใช้ เหมือนดังควายวัวใช้มือแต่ไม่ใช้หัวจิตใจเมามัววัตถุนิยม กลับคืนมาพลิกฟื้นแผ่นดิน
อ้าวนี่ก็ถือว่าได้ข้าวเยอะทีเดียวปีนี้กินไม่หมดหรอกพวกเรากินหมดในท้องแตก
ทำอยู่ ทำกินให้ชี
ที่วันนี้เราต้องรีบมาเก็บนี่นะเพราะว่าเราตากแล้วก็แห้งแล้วถ้ามันแห้งเกินไปก็ไม่ดีชื้นเกินไปก็ไม่ดี มีข่าวว่ามีนกมีหนูมากินแล้วนะเพราะงั้นมันจะมีนกมีหนูมากินเนี่ยเราต้องรีบแล้วล่ะนะที่ต้องมาเก็บนะโอ้โหรับรองวันนี้เนี่ยนกหนูคงงงนะเฮ้ย หายไปไหนหมดหายไปไหนหมดข้าวเราหายไปไหนหมด พอพวกเราลบแบบสายฟ้าแลบเลยนะ ช่วยกันเก็บแบบสายฟ้าแลบปื๊ดเลยบรรจุประมาณ45นาทีเก็บอีกประมาณ45นาทีส่วนกินข้าวเนี่ยไม่แน่ใจ จะ2 ชั่วโมงก็ว่า1 หรือ 2 ชั่วโมงก็ว่าไม่แน่ใจ นะ อ้าวเอาละขอบคุณทุกคนสาธุ
อนุโมทนาครับ
ลงพลังกันไหม
รวมพลังไหมคะเร็วๆรวมพลังค่ะ
อ้าว นะ เอาลงตรงนี้แหละ
เอา
เอาพร้อมไหมพร้อม
พร้อม
พร้อมไหมพร้อม
พร้อม
พร้อมไหมพร้อม
พร้อม
กสิกรรมไร้สารพิษ
ไร้สารพิษ ชีวิตผาสุกเย้
เย้ เอาพร้อมไหมพร้อม
พร้อม
พร้อมไหมพร้อม
พร้อม
พร้อมไหมพร้อม
พร้อม
ลงพลังคนดี
พลังคนดี
ลงพลังคนดี
พลังคนดี
ลงพลังคนดี
พลังคนดี คิดดี พูดดี ทำดี เสนอดี สลายอัตตา สามัคคี มีผาสุก เย้